สามารถมั่นใจพิธารอดคดีถือหุ้น ITV ส่วนนายกเตรียมฟังสวด่าออกทีวี สามารถมั่นใจพิธารอดถือหุ้น ITV ประกาศถ้าเทวดาอยากให้โดนพร้อมถือศีลอดข้าว 7 วันพร้อมขู่นายกเตรียมฟังสวด่าออกทีวี 3 วัน 2 คืน วันที่ 23 มกราคม 67 นายสามารถเจนชัยจิตรวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวว่าวันที่ 22 มกราคม สว ได้ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภา เพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 153 ไปแล้วสะเทือนรัฐบาลแน่นอน 7 หัวข้อ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมพูดได้ยาวมากพูดถึงเทวดาชั้น 14 และสวก็จะถล่มเรื่องเงินดิจิทัลก็เช่นเดียวกัน
สวไม่ได้ออกปากชมรัฐบาลอย่างแน่นอน
ส่วนใครที่จะไปรับงานแล้วไปหลอกนายกรัฐมนตรีว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับสวให้เชียร์รัฐบาลนั้นให้ส่งกล้วยมาเป็นเครือท่านกำลังโดนเขาหลอกอยู่การอภิปรายของสวคือดาบแรกเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องที่จะไปล้มรัฐบาลได้แต่เป็นเรื่องที่จะเปิดข้อมูลและนายกรัฐมนตรีต้องมานั่งฟังให้
สว
ด่าออกทีวี3 วัน 2 คืน ทั้งนี้ที่ผมพูดคำว่าในนอกประสานกันคือในสภาและนอกสภาสภานั้นเป็นที่เลือกและปลดนายกโดยสวชุดนี้จะอยู่จนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมแต่อำนาจในเรื่องของการเลือกนายกสุดท้ายคือวันที่ 24 พฤษภาคม นายสามารถกล่าวต่อว่าส่วนวันพุธที่ 24 มกราคมที่ศาลจะตัดสินคดีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลประเด็นการถือครอง 42,000 หุ้นในบริษัท ITV จำกัดมหาชนตนมั่นใจว่าจากข้อมูลที่นายพิธาจะรอดจากการถือหุ้นแล้วจะได้รับสิทธิสสคืนกลับมาได้เดินกลับเข้าสู่สภาแต่ตนยังคิดในมุมกลับว่าถ้านายพิธาโดนก็จะอยากจะบนบานศาลกล่าวกับเทวดาถ้าเทวดาอยากก่อให้นายพิธาโดนคดีหุ้นสื่อและจะถูกย้อนหลังไปถึงปี 62 ตนก็จะอดข้าว 7 วันโดยจะกินแต่น้ำกับน้ำปานะและจะไปถือศีลที่วัดห้วยปลา
กั้งจังหวัดเชียงราย
แต่ส่วนตัวยังมั่นใจว่ารอดอยู่แล้วโดยมติ7-2 เสียงถ้าไม่ใครขาดหรือลา แต่ในวันที่ 31 มกราคมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะไม่สามารถใช้มาตรา 112 หาเสียงได้อีกต่อไปแต่ผมก็คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจยุติเรื่องนี้ให้มันจบไวๆอย่าไปกลัวม็อบไม่มีหรอกถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วสถาบันจะอยู่เหนือการเมืองตลอดไปจะอยู่คู่สังคมไทยตลอดไป จะไม่มีใครดึงเอาสถาบันลงมาหาเสียงเอามาทำลายล้างกันได้อีก ผมคิดว่าท่านต้องทำในสุดที่ถูกต้องเหมือนที่ครั้งหนึ่งที่ท่านเคยทำตอนยุบพรรคไทยรักษาชาติครั้งนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย สามารถทำนายอายุรัฐบาลเตรียมนับถอยหลังนายกเศรษฐาอยู่ไม่ถึงเดือน
พฤษภาคม
สามารถทำนายอายุรัฐบาลเตรียมนับถอยหลังนายกเศรษฐาอยู่ไม่ถึงเดือนพฤษภาคมหลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสินฟันศักดิ์สยาม วันที่ 20 มกราคม 67 นายสามารถเจนชัยจิตรวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวว่าเวลานี้ประชาชนติดตามดูเรื่องของผลงานของพรรคฝ่ายค้านว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่มีประสบการณ์มายาวนานแล้วก็ทำแต้มได้ดีจะสามารถอภิปรายล้มรัฐบาลเศรษฐาได้หรือไม่ ตนมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลเพราะถ้าจะทำอย่างนั้นนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็คงไม่ยึดพรรคประชาธิปัตย์คงออกไปตั้งพรรคเองแต่วันนี้เมื่อได้หัวหน้าพรรคคนใหม่มาแล้ว พรรคประชาธิปัตย์นั้นต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะโจมตีรัฐบาลแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ในนอกต้องประสานกันก็คือพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่มีเสียงถึง148เสียงโดยพรรคก้าวไกลต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อที่จะทำหน้าที่อย่างสมเกียรติในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคก้าวไกลต้องทำคือยื่นถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพราะปปช.ระบุแล้วว่าการกู้เงินเพื่อนำมาทำโครงการเงินดิจิทัลนั้นมีความสุ่มเสี่ยงหรือแม้แต่ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ออกมาบอกก็ชัดเจน ดังนั้นพรรคก้าวไกลก็ยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้เหมือนครั้งตอนยื่นถอดถอนนายศักดิ์สยามชิดชอบด้วยวิธีการเดียวกัน ส่วนกรณีที่สวเข้าชื่อยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไปคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมตินั้นนายสามารถกล่าวว่าสวยุคนี้ไม่ใช่หน่อมแนมเพราะสวบางคนเคยเป็นถึงรัฐมนตรีเป็นราชการ ฉะนั้นในการเข้าถึงเอกสารหลักฐานข้อมูลต่างที่จะนำมาอภิปรายไม่ใช่เรื่องยากด้วยสายสัมพันธ์ที่มายาวนานไม่เหมือนกับนักการเมืองหน้าใหม่ๆอย่างพรรคก้าวไกลที่หน้าใหม่ๆการจะได้มาซึ่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือไม่ได้ใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัววันนี้บางการกระทรวงข้าราชการเมืองซึ่งเป็นรัฐบาลถึงกับต้องกำชับข้าราชการประจำว่า หากกรรมาธิการใดขอเอกสารข้อมูลต่างๆต้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบก่อนทุกครั้งสวไม่จำเป็นต้องขอข้อมูลในชั้นกรรมาธิการอะไรที่เขาขอส่วนตัวได้เขาเอามารวบรวมเก็บไว้และนำไปอภิปรายแน่การอภิปรายของสวไม่ใช่การอภิปรายชมผลงานรัฐบาลอย่างแน่นอนแต่เป็นการเปิดหัวจั่วหัวที่จะทำให้รัฐบาลนั้นสั่นคลอนพูดง่ายๆว่าเป็นดาบแรกแล้วผมพูดเลยว่าไม่ได้มีเพียงดาบเดียวที่จะฟันรัฐบาลเศรษฐาเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์พลุระเบิดมีคนเสียชีวิตมากมายผมไม่เข้าใจว่าตั้งแต่มีรัฐบาลเศรษฐามาทำไมถึงเกิดเหตุแผ่นดินทรุดระเบิดพลุก็ระเบิดมันเกิดอาเพศหรือไม่ผมไม่มั่นใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ รัฐบาลตัดเกรดแล้วโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีไม่ผ่านนายสามารถกล่าว
กรณีที่หลายคนมองไปถึงการยุบพรรคภูมิใจไทย นายสามารถกล่าวว่า
ตนคิดว่าอีก3 ปีจะได้ยุบหรือไม่เพราะมันต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการเพราะการจะยุบพรรคภูมิใจไทยมันคือทฤษฎีแต่ต้องไปดูที่วิธีปฏิบัติด้วยส่วนกรณีที่นายศักดิ์สยามถูกตัดสินเช่นนี้ตนก็ทำนายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างทางการเมือง ในวันที่ 24 มกราคมนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะรอดและวันที่ 31 มกราคมถึงพรรคก้าวไกลจะไม่ถูกยุบแต่ถ้าถูกตัดสินว่าการแก้ไขมาตรา 112 นั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสสพรรคก้าวไกลทุกคนอาจถูกร้องจริยธรรมกับปปช.เหมือนกับนางสาวพรรณิกาวานิชแปลว่าสสพรรคก้าวไกลจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตกลไกของทางการเมืองหลังจากนี้เราอาจจะเห็นนายกเศรษฐาอยู่ไม่ถึงเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน
หยิบปากกากาปฏิทินไว้ได้เลย